เปิดน้ำท่วมครับผมพี่น้องเอ้ย สุดยอด โอ้ยฝนหนักมากครับผมโนอึรโนอึรท่วมเลยสาธุ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับผม หากันให้ลูกไส้กันครับผม ฝนแห้งจะมันหัวครับผม เปิดน้ำท่วมครับผมพี่น้องเอ้ย สุดยอด โอ้ท่อแตกว่ะ หยาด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  ล่นเลยครับ โอ้ โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ยคักเลยครับผมพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ฝนตกถือว่าแห้งอยู่ครับผม พอดิ อ่าไปลุ่นเมืองอยู่หน้าอีกครับผม พอพายุยุไอโนอึลนี่ มีความแรงอยู่ที่ ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเวิร์นว่า ไป ลุยไปครับผม ตอนนี้ก็เป็นสี่แยกบ้านกุตันครับผมตรงไปบ้านกุตัน เลี้ยวขวาครับ เอ่อเลี้ยวขวาแตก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  ไปสวนครับผมพี่น้องไปสวน หรือว่าจะไปอ่า สังขะ บ้านเกษตรถาวรบ้านด่านก็ไปทางนี้ได้ครับผม อ่าพอไปถึงสี่แยกโอ้ยสามแยก ขี่จนสุดเลยครับผมจนไปหอดสามแยกอะเลี้ยวขวาหันหอดสามแยกทำไมเลี้ยวขวาก็ไปช่องจอมคันเลี้ยวซ้ายก็ไปสังขะครับผม อ่าครับพี่น้องตรงไปนี่ อีกจักหน่อยนึงเลี้ยวมองห้วยครับผมมองสวนเกษตร ไปครับพี่น้องไป โอ้ยฝนตกมานี่ก็ชุ่มช่ำไปหมดครับผมเบิ่งอะ สถานการณ์ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณได้มือสองมือครับผมพายุเพราะว่ามันมันเป็นเวิ้งกว้างนะครับผมความมืดครับ อ่าถือว่าเป็นอานิสงส์ เป็นอานิสงส์ครับผม อานิสงส์ของเรานะครับ เลี้ยวซ้ายครับผม อ่าฮะ เลี้ยวซ้ายตรงคูห้วยพอดีมันจะมีมังขายบักแตงโมตรงนี้ครับผมข้างๆนี่ห้วยครับ ครับเอาไปตรงไปเลยครับ จอบเรื่องปลาครับพี่น้องปลามันขึ้นบ่ บ่ขึ้นครับผม อืมรถหายังเนาะเนาะ โอ้ไปได้บ่หาปลาบ่ ได้บ่โอ้ รถหาปลาครับผม น่าจะได้ปลาไหลนะ มอไซค์ จะน้อยเฮ็ดปวกก็ออกแล้วครับผมเป็นปลวกปลวกคิก จานโตดหาปลาครับผม จานโตดนี่หากินในสาตัวนี้ ได้ปะครับจาน ได้ปะได้ปะ เฮ้ย วู้ จอก โอ้ฝนตกมาน้ำท่วมตรงน้ำครับผมพี่น้อง พอได้ครับผมโอ้ ครึ่งล่องครับผม คิดเบิ่งเด้อครับผมน้ำกันมันมาหลายๆนี่มันสิซึมลงใต้ดินหลายๆครับผมบ่พอข้าวน้ำก็ออกครับ ไปครับไปที่สวนครับพี่น้อง พาจับปลาครับ นี่แหละครับผมความสุขของเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาครับผม ไป ตัดต้นไม้ออก ต้นบอกไก่นี่งามแห้งครับผม ขนุนครับผม แตกยองแตกยอดต้นไม้เหลื่อมใหญ่ครับผมเพราะว่าบ่ตัดบ่ บ่ตัด บ่ได้ครับ ต้นไม้กำลังขึ้น อ่าเอาเขาให้น้องหมาแล้วก็จบแล้วนะครับเนาะรุ่นเปียกบ่เนาะน้องหมาผม ข้าวข้าวโอ้แดงแดงแดง กินข้าวกินข้าว ข้าวข้าวข้าว น้องหมาน้องหมา น้องหมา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  หมาเฝ้าสวน หมาพรานหมาพรานครับพี่น้องเอ้ย เอาเขาให้มาเราจะออกจากสวนในบ้านโอ้ประเทศไทยไปเลยตายตายตายเป็นเราตกมาแห้งครับ ฟีเวิร์ดฟีเวิร์ด ตกเป็นช่วงๆครับผมเพราะว่าพายุมันมีความเร็วยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพิ่นว่า นั่น หาเรื่อง หาเรื่อง อืม ซวยแล้ว ต้องถอยครับพี่น้องต้องถอย ฟรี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  โอ้ยครับพี่น้องดีที่ถอยมาได้ครับผม โอ้ ดีที่ถอยมาได้ไปพี่น้องมันต้องถอยยาวเลยเดี๋ยวนี้ คันบ่ถอยยาวก็ถอยบนนี้แหละ ได้บ่เนาะ ลองมึงครับผมพี่น้องไม่ลองไม่รู้ ไม่ได้ครับ ถอยยาวเลยครับ โอ้น้ำท่วมครับผมพี่น้อง น้ำท่วมวันนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดี โอ้น้ำเต็มโอ่งเลยครับผมพี่น้องเลย โอ้ ขอท่าขอท่าครับ ไปครับผมไป กลับบ้านครับพี่น้องกลับบ้าน ต้นไม้ที่จูดว่างๆเริ่มแตกยอดปงใบแล้วครับ รอดทุกต้นเลยครับผม น้ำเต็มโอ่งครับผม ฝนตกแห้ง ในร่องน้ำมะพร้าวเลยครับครึ่งครึ่งครึ่งร่องเลยครับ คันตกแบบสี่หอดมืออื่นมือฮื้อนี่ก็น้ำน่าจะล้นห้วยมากครับไป ทางอื่นตกกันบ่เนาะครับเนาะ รอดตายแล้วครับผมพี่น้องรอดตายแล้วใบเขียวอยู่ครับผม ทนครับผมไม้พะยุงเพอผมปลูกไว้นี่ทนแห้ง <coughs> แต่ก่อนไม้ไฟไหม้สองสามเทือครับผมหน้าแรง อยู่ทางพูนต้นใหญ่แล้วครับผมสำขา ปงหมดครับผม บ่ว่าสิเป็นพะยุง เอ่อ ยางหน้าโอ้ยยางหน้านี่บ่ค่อยอยากสิทนเลยครับเด้อกับไฟ พะพะยุงกับไอ้ต้น ต้นซักทองนี่สิทนครับผม ทน ทนไฟครับ ว่าผมลอง โมเมนต์ว่าลองเจอมาแล้วครับผมเจอมาแล้ว เห็นว่าไฟใหม่ก็ เดี๋ยวก็ซืนครับ เทคนิคง่ายๆครับผมแต่ว่า อ่าต้นซักต้นยางต้องทนน้ำได้ครับผมมือนี้ฝนตกลงจากรถบ่ได้ครับผมเอาไว้เป็น วิทยาทานครับผมต้องต้องต้นสองสามปีขึ้นนะครับเด้อ ก็ว่าหลอดไฟเหรอครับผมให้มันสูงสูงกว่าไฟแน่อย่าให้มันไหม้ยอดได้ครับผม คันไหม้ยอดได้ครับผมบ่มีหยังเหลือครับไปพี่น้องไป ฝนตกแบบนี้ครับผมพรุ่งนี้เตรียมตัวโอ้ยสองสามหมื่นเนี่ย เตรียมตัวเก็บเห็ดปลวก กันเด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกใหญ่ครับผมโอ้ยปวกปวกขาวครับพี่น้องปวกไอเป็นแถวเป็นแถวฮะ โอเคนะครับผมพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงส่ำนี้ครับผม เจ็บดาวอกวันหายครับผม ไปไป ดูเลยรักษาสุขภาพทุกผู้ทั้งหลายพี่น้องดีแล้วที่ออกจากสวนได้ครับผม